สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง NangNangพารวยนะคะ สูตรหวยดีๆนะคะ วันนี้นะคะแอดจะมาสอนสูตรดีๆนะคะ ไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขนะคะ แต่เราจะมาใช้เลขบวกกันนะคะ อ่าสิบรูดสองตัวสิบเก้าประตูนะคะ อ่าสองตัวบนล่างนะคะ ก็คือรูดสิบเก้าประตูบนล่างนะคะ รูดอ่าสองตัว อ่าก่อน อ่าใครที่เข้ามาดูแล้วนะคะ แอดก็ขอฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ อ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในคลิปต่อๆไปนะคะ และก็จะไม่พลาดในคลิปคลิปหน้า เพื่อแอดจะเอาสูตรใหม่ๆมาลงให้นะคะ อันนี้สูตรสิบเก้าประตูก็คือเราจะใช้หลักไหนนะคะ มาบวกกันนะคะ เรามาดูกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะ ลงมือแทงเลขนะคะ เราก็ต้องเทสเลขก่อน สัก สองถึงสาม รอบนะคะ ว่าเลขมันเข้าดีไหมคะ อ่าแต่แอดก็ว่าสูตรนี้มันก็เข้าดีนะคะ สูตรรูดสิบเก้าประตู แต่กำไรมันจะน้อยหน่อยนะคะ แต่ว่า มันก็โอเคนะคะ แอดเอามามาแบ่งปันให้นะคะ อ่าเรามาดูกันเลยนะคะว่าแอดจะใช้หลักไหนนะคะ ที่แอดเขียนไว้ให้ก็คือตัวนี้นะคะ แต่แอดจะเขียนเป็นภาษาไทยให้นะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจยังไงก็กดดูย้อนคลิปได้เลยนะคะ แอดจะใช้หลักร้อยนะคะ ร้อย ก็คือตัวนี้หนึ่งนะคะ เรายกยอดมาเลยนะคะ ก็คือ หนึ่งบวกหนึ่งก็คือร้อยบวกร้อยนะคะ บวกสามคงที่นะคะ แล้วก็บวกสามคงที่นะคะ อ่า ก็คือหนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะคะ อ่า แล้วก็บวกอีกสามก็เป็น ก็เป็นห้านะคะ ได้ห้ากับหกเราจะนับเพิ่มอย่างนี้นะคะ เราจะนำไปรูดสิบเก้าประตูในรอบต่อไปนะคะ ห้ากับหกนะคะ รอบนี้เข้าไหมคะ เข้าแปด เข้าหกกับห้านะคะ เข้าเด้งนะคะ เด้งนะคะ ได้สองเด้ง เรานำไปรูดนะคะ ไม่ต้องวิ่งนะคะ อ่า รอบต่อไปก็คือศูนย์บวกศูนย์ ก็คือได้ศูนย์นะคะ บวกสามคงที่ได้สามนะคะ เราจะนับเพิ่มนะคะ สาม สี่ รอบนี้เข้านะคะ เข้าสาม อ่า รอบต่อไปเลย เก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดนะคะ สิบแปดบวกสามคงที่ก็เป็นสิบเอ็ด หนึ่ง สอง นับเพิ่มอย่างนี้นะคะ เข้านะคะ เข้าสอง เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสามก็เป็นสิบเจ็ดนะคะ เจ็ด แปดนะคะ เราจะนับเพิ่มไปอย่างนี้นะคะ เข้าอีกนะคะ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกสามก็เป็นสิบเอ็ดนะคะ หนึ่ง สอง เราจะนับเพิ่มเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็นำไปรูดสิบเก้าประตูบนล่างได้เลยนะคะ รอบนี้เข้านะคะ สามบวกสามเป็นหก สามบวกสามเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้านะคะ เก้า ศูนย์ รอบนี้หลุดนะคะ ไม่เข้า ไม่ต้องทบนะคะ รอบต่อไปเราจะไม่แทงก็ได้นะคะ เราต้องดู เราดูว่ารอบต่อไปมันจะหลุดหรือว่ามันจะเข้าคะ เราค่อยไปแทงในรอบถัดไปอีกนะคะ ไม่ต้องทบนะคะ แอดแนะนำนะคะ แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกสามก็คือเป็นสิบเก้านะคะ เราจะได้เก้ากับศูนย์ รอบนี้เข้าศูนย์นะคะ เหมือนเดิมนะคะ แปดบวกแปดก็คือร้อยบวกร้อยนะคะ แล้วก็บวกสามคงที่ แปดบวกแปดเป็นสิบหก บวกสามคงที่ก็เป็นสิบเก้านะคะ เก้า ศูนย์ รอบนี้เด้งนะคะ สวยงามนะคะ ได้เด้ง หกบวกหกเป็นสิบสองนะคะ บวกสามคงที่ก็เป็นสิบห้า ห้า หก นะคะ เด้งอีกนะคะ เราไปใช้ได้ทุกเว็บนะคะ แต่อันนี้แอดใช้ห้องสีฟ้านะคะ ที่นำมาแบ่งปันนะคะ แอดว่าสูตรนี้มันเข้าดีนะคะ แอดก็เลยนำมาแบ่งปัน แต่เราก็ไปดัดแปลงใช้กับเว็บไหนก็ได้นะคะ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกสามก็เป็นสิบเอ็ดนะคะ หนึ่ง สอง เด้งอีกนะคะ รอบนี้ สวยงามมากเลยค่ะ ได้เด้ง สามรอบติดนะคะ ถอนก็คือกำไรเราแล้วนะคะ เราจะเอาวันละสองร้อย สามร้อยก็ได้นะคะ แต่เราไม่ต้องไม่ต้องโลภนะคะ ก็คือเราได้กำไรเราถอนแล้วก็คือหยุดนะคะ วันต่อมาแล้วก็ค่อยหาสูตรใหม่มา มาใช้นะคะ หกบวกหกเป็นสิบสอง บวกสามก็เป็นสิบห้านะคะ ห้า หก โอ้ อันนี้เด้งนะคะ ถ้าเราวิ่งจะได้สี่เด้งเลยนะคะ ได้สามเด้งนะคะ ได้สามเด้งนะคะ ห้ากับหกนะคะ ได้สามเด้งค่ะ อันนี้ของวันที่ สิบแปดทับหนึ่งหกสี่นะคะ แอดไม่ได้แต่งเลขนะคะ ดูย้อนหลังได้เลยนะคะ ห้าบวกห้าเป็นสิบนะคะ บวกสามก็เป็นสิบสาม เราจะได้สาม สี่นะคะ เข้านะคะ สามบวกสามเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้านะคะ เก้า ศูนย์นะคะ เข้านะคะ อ่า กี่รอบหลุดกี่รอบคะ ดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามรอบหลุดอยู่หนึ่งรอบนะคะ ที่เหลือก็คือกำไรแล้วนะคะ เราลงทุนรอบละสองบาทสามบาทก็ได้นะคะ ที่แอดแนะนำนะคะ รูดสิบเก้าประตู แต่ถ้าเราวิ่งด้วยก็ กันวิ่งนะคะ กันจะไปหลักร้อยนะคะ อ่าวันนี้แอดก็ อ่า ขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่กดเข้ามาดูนะคะ ใครที่กดเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนใน อี พี ต่อไปนะคะ อ่าแล้ว แอดก็ขอสวัสดีค่ะ